กลิ่นเท้าผมโคตรเหม็น เหม็นยิ่งกว่ารถดูด แต่ประโยชน์ของมันก็คือเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในร้านหม่าล่า มาจ้าหม่าล่าร้อนๆ รีบไปเสิร์ฟมันจ้า ตุ๊กตา ผู้ชายคนนั้นคือใครอ่ะ
ก็ผัวใหม่ฉันไงล่ะ ใครจะทนกับคนตีนเหม็นแบบคุณได้ล่ะ
ตา แต่เราสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากกลิ่นตีนผมนะ จนเรามีร้านหม่าล่าด้วยกันน่ะ
คุณรู้ไหมเวลาฉันนอนกับคุณอะเหมือนฉันนอนกับหนอนเน่าข้างถังขยะแบบไอ้คนเก็บขยะนั่นอะ
ก็ดี เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณรู้ไว้เลยนะ ว่าคนเก็บขยะที่คุณว่า เขาคือแฟนใหม่ผม และคุณน่ะ ไม่มีสิทธิ์มาว่าเขา
แกคิดว่าฉันจะเชื่อแกเหรอ
ขอโทษนะ ผู้หญิงสองใจแบบคุณน่ะ ไม่ได้อยู่ในสายตาผมตั้งแต่แรกหรอก เก็บขวดขายอ่ะ ยังดีกว่ามีแฟนหน้าเหมือนขยะเปียก
นี่แกว่าฉันเหรอ ไอ้กลิ่นเท้ารถดูดซ่วม
ท่านประธานครับ มายืนข้างถังขยะทำไมครับ
ผมเป็นคนเก็บขยะ
อ๋อ แล้วไป เฮ้ย ผมว่าท่านประธานกลับไปล้างเนื้อล้างตัวดีกว่าครับ
ผมไม่ไป อย่าบังคับผมได้ปะ
ใช่ คุณไม่มีสิทธิ์บังคับแฟนผม
ท่านประธาน แล้วถุงขยะนี่เอาไงครับ
ถ้าผมตั้งใจทำอะไร ผมเชื่อว่าสิ่งนั้นจะมีค่าเสมอ ขวดน้ำอาจจะกลายเป็นทองคำก็ได้
อ้าว นึกว่าใครที่แท้ก็ไอ้คนเก็บขยะนี่เอง
อ้าว ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็แม่ไม้เกาะผัวใหม่กินนี่เอง
อย่างน้อยเขาก็มีที่ให้เกาะไม่เหมือนใครบางคน
โอ้ย เจ้าไง ลองสู้กินเท้าผมหน่อยไหมล่ะ Come on baby
นี่เสียงดังอะไรกันนะ พวกคุณสองคนยังไม่เลิกทะเลาะกันอีกเหรอ
โอ๊ยมากันครบเลยนะ ทั้งรถขยะ ทั้งคนตีนเหม็น นี่เขาปล่อยให้แกสองคนเข้ามาได้ไงเนี่ยรปภรปภมาเอามันสองคนออกไปสิ แกเอาชุดใครมาใส่
ผมขอจับคุณข้อหาทำร้ายร่างกาย และคนที่คุณทำร้ายก็คือทายาทเจ้าของโรงงานพลาสติกแสนล้าน ไปครับ
เฮ้ยไม่ใช่จับมันสิมันไม่ใช่
โอ้ย สวยแล้ว ขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณคือ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ ผมต่างหากแหละครับที่ขอบคุณคุณ ตั้งแต่ผมเจอคุณเนี่ย ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไป ทำไมกิมจิร้านนี้มันกลิ่นฉุนจังวะ กลิ่นหายไปแล้ว
แหมคุณก็พูดเกินไปอ่ะ
ถือว่ามาช่วยเป็น CEO บริษัทผมแล้วกันนะครับ